ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าท่านคิวยาวมาก แต่วันนี้ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะคะ ท่านคะโดยภาพรวมตอนนี้เนี่ย
เยอะนะ
โดยภาพรวมตอนนี้รู้สึกว่าก็สั่นสะเทือนไปถึงวงการตำรวจแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้พิสูจน์ออกมาหรอกนะคะ ว่าเขาผิดจริงหรือว่าไม่จริงอะนะคะ แต่ว่าหลายๆ ความเชื่อมั่นตอนนี้ก็อาจจะลดลงด้วยในถึงของวงการตำรวจว่าจะทำคดีนี้ให้โปร่งใสหรือเปล่าอะค่ะ
ก็คืออย่างนี้ครับ ภาพแค่ตำรวจคนเดียวขึ้นไปพูด แล้วก็ สร้างความเสียหายและกลายมาเป็น มากดดันการทำงานของตำรวจเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาเลยเพราะผมคิดว่าไม่ว่าตาย
ค่ะ
บิ๊กอ้อบิ๊กก้องบิ๊กเต่าอะไรต่างๆเขาไม่ให้ค่าตำรวจคนนี้หรอก
อ
อืมื
ม
ที่ไม่ให้ค่าไม่ใช่ว่าดูถูกหรือเหยียดหยามเขาก็เป็นตำรวจที่มีศักดิ์ศรีแต่เขาไม่ให้ค่าไปการกระทำและจะมีอิทธิพลต่อการทำงานของ
ค่ะ ค่ะ
คณะทำงานเนี่ยไม่มีหรอกครับมีแต่มึงผิดจะโดนด้วย
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
คือการที่ตำรวจไปเนี่ยเราต้องมองหลายๆมุม มุมหนึ่งเนี่ยถ้าเขาไปสามารถจะไปประกอบอาชีพเสริมเนี่ยได้ เหมือนผมเนี่ยสมัยเป็นตำรวจผมบ้านผมก็
ค่ะ
เปิดร้านอาหาร
ค่ะ
บ้านผมก็เป็นเจ้าร้านผมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยุธยาผมก็ทำได้มันเป็นอาชีพเสริมเพราะเราไม่มีรายได้ เยอะแยะเราก็ทำได้ สอง เวลาคุณไปทำและไปขึ้นเวทีคุณแต่งเครื่องแบบ ถามว่าเหมาะสมไหมไอ้ตรงนี้ต้องไปดูว่าการที่คุณไปพูดมันเหมาะสมหรือไม่ผิด
อืม
ค่ะ
วินัยหรือไม่
ค่ะ
และถ้าคุณช่วยสนับสนุนการขายบริษัทเขาคุณก็ผิดกฎหมาย
อืม
ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัว ถ้าผิดกฎหมายคุณก็โดนคดีอาญาถ้าผิดวินัยคุณก็โดนทั้ง วินัยแล้วก็อาญาด้วย
อืม
นะไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีอิทธิพลต่อการทำงานของตำรวจไม่มีหรอกครับ
ค่ะค่ะ อา
สมัยก่อนผมทำงาน จับกุมอะไรต่างๆขนาดบอกญาติเป็นตำรวจผมยังจับมันเลย
ค่ะ
อืม
ก็มันจะมีอิทธิ
ค่ะ อื
พลอะไรต่อการทำงานขององค์กรล่ะมันไม่ได้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ม ค่ะ แต่ว่า ค่ะท่านแต่ว่าคือเข้าใจค่ะท่านว่าในเคสนี้นะอาจจะไม่มีผลแต่ว่าภาพรวมของคดีเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเหล่าบอสทั้งหลายเนี่ยเอ๊ะเขาจะเรียกว่ายังไงอ่ะมีเส้นมีสายไหมก่อนหน้านี้แล้วก็คดีเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ถูกจับตามองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้น้อง
ค่ะ
คดีนี้ เขาทำกันเป็นขบวนการ
อา
ได้เงินเป็นมหาศาล ผมถามว่ากลุ่มคนพวกนี้มันไม่มีที่ปรึกษากันมั่งเหรอ ใช่ไหมมันไม่มีทนายเป็นที่ปรึกษา ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีไม่มีเหรอ
ค่ะ
อืม
ไม่มีคนในกระบวนยุติธรรมไม่ว่าหน่วยใดหน่วยหนึ่งเป็นที่ปรึกษาบ้างเหรอไม่รู้เหรอ เห็นไหมดูแค่ไป
ค่ะ
นาฬิกามาของปลอมแล้วเนี่ยคนสังคมทั้งประเทศเขาก็สงสัยอยู่แล้ว
ค่ะ
เข้าใจไหม มึงไปยังไงพี่ของปลอมมาถ้าเป็นของปลอมจริง การสืบสวนก่อนจะไปยึดเนี่ย คุณมีการสืบสวนไหม
ค่ะ
ใช่ไหมคุณ
อืม
นาฬิกาแพงๆนี่คุณมันซื้อที่ไหนอ่ะ มันต้องมีแหล่งซื้อไปตรวจสอบที่ซื้อไหมยังว่าใครเป็นคนซื้อ
อืม
แต่ซื้อเมืองไทยซื้อที่ไหน
อืม
เราก็จะได้รู้ว่ามันมีของจริง
อืม
ของจริงอยู่ที่ไหน
ไอ้ของปลอมเนี่ยมันเตรียมไว้ไหม
อืม
เตรียมไว้ให้หลอกตำรวจหลอก DSI ไหมให้มายึดไปไง
ค่ะ
และพอยึดไปเนี่ยมันไม่ได้ยิงปืนนัดเดียวได้สอง นกสองตัวอีกยึดไปเห็นไหมก็บอกว่านี่ไงของผมของปลอมที่ผมโชว์มาผมไม่ได้รวยจริงเห็นไหม
ค่ะ
แล้วไอ้คนที่มาหลอกให้ DSI ไปยึดนะบอกของซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย มันหลอกหรือเปล่ามันวางแผนหรือเปล่าแล้ว ต้องยอมรับว่า แก๊งพวกนี้ขบวนการนี้มันมีขบวนการ
อา
อืม
ค่ะท่าน
แต่ต้องขบวนการ หน่วยงานที่ทำงานเนี่ยจะต้องใช้ความระมัดระวังและใช้วิชาการและทำงานให้เต็มที่ใช้กฎหมายให้เต็มที่ มีการที่บอกว่ามันแย่งกันทำ ผมถามมึงจะแย่งกันทำไมวะ
<laughs>
หน่วยงานไหนทำก็ได้ ผมบอกให้ตำรวจทำงานดีที่สุด คุณรู้ไหมผู้เสียหายเป็นหมื่นคนแสนคนสมมติไป
ค่ะ
DSI จะเอาปัญญาที่ไหนมาสอบ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ย
เจ้าหน้าที่ DSI พนักงานสอบสวนมีกี่คน
ล่าสุดเหมือนดีไอรับเป็นคดีฟอกเงินแล้วค่ะ
มีกี่คน คดีหมูเถื่อนยังไม่ไปไหนเลยคดีหมูเถื่อนเนี่ย
อืม
ค่ะ
คดีอื่นๆที่เอาไปเนี่ยถึงไหนแล้ว
<chuckles>
ผู้
แล้วคุณจะเอาคดี
หมาย
การ
นี้ยิ่งมหาศาลคุณจะไปหมกที่ไหนได้ขาดยุความอีก
ค่ะ ผู้การคะผู้การแล้วผู้การมองเห็นจุดอ่อนหรือว่าข้อผิดพลาด ในการทำคดี The Icon Group เนี่ยจนกลายมาเป็นคดีใหญ่โตและซับซ้อนขนาดนี้ยังไงบ้างคะ
คือไอ้ความผิดพลาดตอนนี้ที่ทางการตำรวจทำงานนี่ไม่มีผิดพลาดเพราะมีขั้นตอนอย่างใช่ไหมคดีเนี้ยเขาแจ้งข้อหาฉ้อโกง
อืม ค่ะ
คือฉ้อโกงก็คือการกระทำการโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่น นะโดยการแสดงข้อความเป็นเท็จปกปิดข้อความจริงอันเนี้ยและได้ทรัพย์สินไปซึ่งเป็นผลประโยชน์อันนี้เป็นข้อหาฉ้อโกงถ้าหลอกลวงคนหลายๆคนเขาเรียกฉ้อโกงประชาชน
อืม
ไอ้ข้อหานี้เมื่อเป็นฉ้อโกงประชาชนเป็นมูลฐานหนึ่งของ กฎหมายฟอกเงิน
อืม
นั้นปปง.ก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
พรบคอมพิวเตอร์ก็ไปดูว่าการแสดงให้ข้อมูลอันเป็นเท็จอะไรต่างๆนะก็ต้องดำเนินคดีแล้วต่อไปก็ต้องไปดูด้วย
อืม
คดีนี้
อืม
มันไปเข้าเรื่องแชร์ลูกโซ่ไหม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเขาก็สอบสวนถ้าเข้าถึงเขาก็ต้องไปแจ้งข้อหาเพิ่ม คดีนี้ความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีไหม
ค่ะ
ก็ต้องไปว่ากันอีก ถ้าเกิดคดีนี้มันมีผู้เสียหายต่างประเทศอัยการก็ต้องร่วมเข้ามาสอบดังนั้นไม่ต้องกลัวแล้วครับเดี๋ยวหน่วยงานทุกหน่วยงานจะต้องเข้าไปดังนั้นไม่ต้องไปแย่งหรอกครับให้ใครหน่วยงานหนึ่งทำไปหน่วยงานที่มีศักยภาพทำไปทุกคนมาช่วยดีเอสมาช่วยปม.มาช่วยอัยการมาช่วยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมาช่วย
อืมอืม ค่ะ อืม
นะสคบมาช่วย
อืม
ต้องช่วยกันเอาข้อมูลมาจะได้เอาผู้กระทำความผิดได้ยึดทรัพย์ได้เอาทรัพย์สินนั้นมาเฉลี่ยให้กับผู้เสียหายนี่
อืม
ค่ะ
หน้าที่
อืมอืมอืม
ค่ะ ผู้การคะผู้การคะแล้วถ้าเกิดว่าคดีดิไอคอนเนี้ยฟังอย่างที่ผู้การอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่ามีความผิดตามที่ผู้การบอกเมื่อสักครู่อะค่ะดูมันเหมือน
ครับ
ซับซ้อนทับซ้อนกันเหลือเกินนะคะอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีวิธีการหรือว่ามีมาตรการพิเศษอะไรเข้ามาช่วยเรื่องคดีนี้ไหมคะ
คือฟังดูเหมือนมันไม่ซับซ้อนแต่เวลาไปสอบสวนเนี่ยสอบสวนผู้เสียหาย เรียกเขาก็จะมีข้อหามันพลาดจริงเขาก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมมันไม่ได้ซับซ้อนหรอก
อืม
แต่คดีเนี้ยโทษมันก็แค่5 ปี
อ้าวค่ะ
ทุกอย่างในโทษ5 ปีหมด โทษปรับอาจจะไม่เหมือนกันแต่การกระทำนี้อาจจะติดคุกพันปีก็ได้นะ
ค่ะ
หมื่นปีเพราะต่างคำต่างวาระ
อืม ความเสียหาย ค่ะ
โดนเป็นพันปีหมื่นปีแชร์ชม้อย500,000 ปีจำได้ไหม
โอ้โหค่ะ
อา มัน
ที่ค่ะ
<laughs> ก็จะโดนกัน
ค่ะ
ที่บอกว่าดูซับซ้อนเนี่ยมันมีเรื่องของวงการอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะเรื่องของวงการการเมืองนักการเมืองบุคคลที่มีอิทธิพลนั่นเองนะคะอาจจะมีการสาวออกมาเปิดโปงคิดว่ากระบวนการยุติธรรมอะค่ะจะสามารถจัดการได้อย่างโปร่งใสและเป็นธรรมมากน้อยแค่ไหนผู้การคะ
ครับ เอาอย่างนี้ ผมบอกแล้วมันคดีทีมนี้เขามีวิธีการมีกระบวนการมีการวางแผนมีจัดถึงจุด เห็นไหมคนไหนมาตบทรัพย์เขาก็อัดเทปหมด
อืม
ใครทำอะไรเขาทำหลักฐานได้หมด ดังนั้นไอ้พวกเทวดาจริงๆผมไม่อยากเรียกเทวดามันน่าจะเรียกพวกนรกพวกเปรตมากกว่า ที่มาขอส่วนบุญดังนั้นไอ้พวกนรกพวกเปรตพวกเทวดาต่างๆเดี๋ยวหลักฐานถึงโดนหมดครับ
อื
ค่ะ
ม
อืมอืม
เพราะว่า ทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดในเรื่องเข้าปปง.เรื่องฟอกเงินหรือเรื่องเข้าฉ้อโกงประชาชนนั้นไม่ว่าไปตกที่ไหนต้องเอากลับคืนมาดอกผล เป็นดอกผลก็ต้องเอากลับคืนมาไปแปลงสภาพอย่างอื่นก็ต้องกลับคืนมาครับ
อืมอืม
อืม
ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับ
ทีนี้ ค่ะเรา
แม้เทวดาเป็นนะ
<laughs> จากไม่ใช่ไม่ได้เรียกเทวดาแล้วใช่ไหมคะทีนี้ประชาชนอาจจะเกิดความสับสน
ผมจริงผม ไม่เคยเรียกเหมือนคดีไอ้พวกนี้ไม่เคยเรียกมันเทวดาว่า
เป็นไปตามหน้าข่าว ค่ะ
ผมว่าเพื่อเปรตเพื่อนรกมากกว่าเหมือนที่คนเขาบอกเรียกคดีแม่ตั๊กอ่ะแล้วผมจะไปเรียกแม่ตั๊กเนี่ยผมก็ด่าบาปในหาคนเป็นแม่
เขาไม่ใช่
จะไปทำนี้ได้ไง ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะคืออย่างนี้ค่ะท่านผู้การก็ช่วงนี้ประชาชนอาจจะสับสนด้วยนะคะเราก็นักข่าวเองก็สับสนไปด้วยในการที่จะนำเสนอหรืออะไรปรากฏว่าก็คือไม่ใช่เฉพาะตำรวจไงคะที่เข้ามาที่จะมาให้ข้อมูลหรืออะไรต่างๆทั้งนักร้องเอ่ยทนายทีมแอดเวนเจอร์มูลนิธินั่นนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายอันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะคะบางคนที่ออกมาช่วยเนี่ยก็กลายเป็นว่าตัวเองก็มีแผลเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะเราจะตำรวจจะทำงานยากไหมคะอย่างเงี้ย
ครับ เกี่ยวข้อง ผมเนี่ยนะ ผมบอกแล้ว ไอ้เพื่อพ่อพระแม่พระเนี่ย ไอ้เพื่อ นักบุญใจบาปพวกเนี้ยอย่าไปเรียกมันพ่อแม่พระพ่อพระแม่พระ พวกนี้มึงหากินกับคนที่ลำบาก หากินที่คนตกทุกข์ได้ยาก เอาละ ตามตั้งใจว่าจะทำแบบนี้แต่คุณมีอเจนด้าหมดสมมติคุณไปเรียกเงินเข้ามาคุณเอาเงินเนี่ยให้กับผู้เสียหายก็ครบไหม ถ้าครบเนี่ยคุณคนดีแต่ถ้าคุณไปกินเปอร์เซ็นต์เขากับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนี่คุณบอกคุณเป็นคนดีได้ไง สองเมื่อร้องทุกข์แล้วพอไอ้ฝ่ายนู้นเคลียร์แล้วคุณก็ได้เงินค่าเคลียร์ตรงนี้แล้วคุณก็มาต่อรองผู้เสียหายว่าเอาไปเถอะแค่นี้ก็เอาเถอะ เหมือน อะไรของตกน้ำ ไอ้อย่างเงี้ยคุณเป็นพ่อพระแม่พระได้ไหม แล้วผมบอกให้ฟังไอ้กลุ่ม
อืม
ไม่อยากจะพูดหรอกไอ้พวกที่ออกมาร้องแร่แหกกระเชยอ่ะคุณดูไปละกัน วันหลังอะไรเข้าปากแล้วมันจะเงียบกันหมด
อืมอืมก็แต่
ผมไม่เคยให้ค่าไอ้พวกนี้เลย
คนที่ช่วยจริงๆก็น่าจะมีหรือเปล่าคะท่าน
อืม
<chuckles>
คนช่วยจริงๆเราก็ต้องสรรเสริญยันยอไง
อ๋อ ค่ะ
ไอ้อย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยคนคนนี้ ผมถามว่ามันจะได้ตังค์ให้ไหมอย่างคุณอี้แทงคุณเนี่ย ไอ้อย่างเนี้ยมันน่าสรรเสริญ แต่ทนายบางคนเนี่ยผมไม่ได้เคยสรรเสริญเลยเพราะมีประวัติอยู่แล้ว ที่มาร้องแรกแหกเฉยๆแล้วก็รับเงินเข้าไปแล้วก็จบเนี่ย
อืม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 
อืมค่ะ
จะถอดบทเรียน
ไอ้พวกนี้ต้องระวัง
ในฐานะท่านทำอยู่ในวงการตำรวจมาจะถอดบทเรียนคดีนี้ยังไงคะนี่เป็นระดับประเทศเลยนำเสนอข่าวไป3 อาทิตย์ยังไม่จบเลยค่ะท่าน
คือคดีเนี่ยนะผมบอกไว้ฟังว่าเป็นโคตรโกงโกงโคตรโคตร ผมว่าใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
เพราะผมมีผู้เสียหายผมว่าเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ
จำนวนเงินเอาละอาจจะเป็นล้านก็ถือว่าไม่เยอะเพราะต่างประเทศเวลาโกงทีก็โกงเป็นแสนล้าน แต่จำนวนผู้เสียหายเนี่ย ผมว่าเยอะ ผมว่ามันต้องเป็นคดีระดับโลกนะโกงระดับโลก นะครับนั้นมันก็ถือว่าเป็นบทละครได้ บางคนโกงไป ร่ำรวยบอกอยู่คฤหาสน์เดี๋ยวนี้ก็ต้องไป นอนติดคุก คนใช้รถหรูๆโชว์กันก็นั่งรถตำรวจนั่งรถราชทัณฑ์เข้าคุก คนกินหรูอยู่สบายตอนนี้ก็ไปกินข้าวแดง ถาดหลุมในคุก ดังนั้นเป็นละครก็บอกให้ฟังบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า ต้องมีสติเขาจะหลอกเราได้ก็หนึ่งเราโลภ สองเราหลงเขาเขาเป็นดาราเรารักเขาเป็น FC ใช่ไหมเราไม่รู้ คนโดนหลอกมีความรู้แต่บางคนไม่รู้นะ คนมีความรู้กับความไม่รู้ผิดกัน บางทีผมมีความรู้แต่ผมโดนไอ้คนหลอกมาเพราะเราไม่รู้เพราะไอ้คนที่หลอกมันเก่งกว่าไง
ค่ะ อา
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยนั้นการจะทำอะไรต้องตั้งสติครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้การคะแล้วในฐานะที่ผู้ค่ะ
ของดีไม่มีในโลก
ค่ะ ผู้การในฐานะที่ผู้การเองก็เป็นอดีตตำรวจที่เคยปราบปรามคดีใหญ่มามากมายเลยนะคะผู้การคิดว่าคดีนี้
ครับ ครับ
ที่ผู้การบอกว่าเป็นคดีโคตรโกงโกงโคตรโคตรระดับโลกได้เลยเนี่ยค่ะจะต้องใช้ระยะเวลา นานเท่าไหร่ถึงจะสรุปคดีหรือว่าปิดคดีได้คะ
คืออย่างนี้คดีเนี่ย ผมจำได้ว่าถ้าจะฝากขังก็จะฝากขัง ประมาณ4 7 8 12 12 7 8 14 84 วัน
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจะ84วันก็7ครั้งฝากขังครั้งละ12 7ก็จะใช้เวลา80กว่าวัน ตำรวจจะต้องสรุปสำนวนนั้นให้กับอัยการไปพิจารณาเพื่อส่งฟ้องศาล ดังนั้นผมเชื่อว่าคดีนี้ ก็จะเริ่มการสอบสวนอย่างน้อยปีหนึ่ง
อืม
ไต่สวนที่ศาลนะประมาณปีหนึ่งและคนที่ถูกจับกุมถ้าไม่ได้ประกันตัวเนี่ย ยันคือศาลตัดสินเนี่ยอย่างน้อยติดฟรีไปประมาณ5ปี
ค่ะอืม
4ปี ครับ
อืม
แล้วการยึดรถหรูค่ะ
แต่สำนวนเนี่ยเสร็จไปเนี่ย
ค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะผู้การคะ
ครับ ก็ สำนวนนี้ก็เสร็จก็ไม่เกินผมว่าไม่เกิน6 เดือนก็เสร็จแล้วครับ
6 เดือนอ๋อไม่นานเลยนะคะถ้าพูดถึงว่าเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
ที่ส่งศาลนะส
จำนวน อ๋อส่ง่ศาล
งศาลนะส่งศาลนะ
ค่ะ ค่ะ
ศาลแต่ว่าเวลาศาลจะพิจารณาก็ต้องมีขั้นตอนพยานกี่คนกี่คนมันต้องขึ้นศาลหมดครับ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีครับ
ทีนี้จากการที่ยึดรถหรูยึดทรัพย์สินต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะจากบอสชั้นนำบอสดิไอคอนเนี่ยนะคะคิดว่าการบริหารจัดการทรัพย์สินที่ยึดมาเนี่ยจะสามารถชดใช้ความเสียหายได้ถึง
ค่ะ
50% ไหมคะ ของจำนวนผู้เสียหายนะคะ
ไม่ถึงแล้วครับ
อืม
ไม่ถึงตอนนี้ผมเห็นว่ายึดได้แค่100 กว่าล้านเนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วเราโกงไปหมื่นล้านจะ
เฉพาะของบอสพอ เฉพาะของบอสพอค่ะท่าน
พอของไทย ผมเต็มที่จะถึงสัก500
หรือเปล่า
ล้านไหมผมว่าคงไม่ถึงแล้วมั้ง
อืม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 ค่ะ
มันโยกย้ายถ่ายเทกันไปหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วที่เรื่องของคลิป
มันได้โกงไปเท่าไหร่
ค่ะคริปโตเคอเรนซีล่ะคะท่านผู้การอันนี้สามารถตามได้ไหมคะ
คือคริปโตเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวเงินตัวนี้มันไปผ่านคริปโตหรือเปล่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่าย
อืม
เพราะเราไม่รู้เพราะเรายังไม่มีการตรวจสอบว่าเงินตัวนี้ไปอยู่ในคริปโตหรือเปล่าแต่คริปโตเนี่ยเราต้องรู้นะว่า ตัวที่ไอตัวหลักมันอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ค่ะ
เวลาจะทำอะไรมันต้องมีอะไรเขาเรียกกระบวนการมีรหัสอะไรต่างๆ
อืม
ถ้าเขาไม่บอกเนี่ยมันก็จะยากพอสมควรนะ
อืม
ดังนั้นหน่วยงานตำรวจก็ต้องพยายามเอามาให้ได้แหละ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้การอย่างมากนะคะวันนี้รบกวนเวลาท่านเพราะว่า
แต่ตัวนี้มัน ครับ
หลายๆสื่อก็อยากจะเรียกว่าแลกเปลี่ยนความรู้ในฐานะคนที่อยู่ในวงการตำรวจมาวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะท่าน
ครับ
ขอบคุณมากค่
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็สำหรับ
อ๋อ
ท่านผู้การแต้มนะคะ ฉายามือปราบหูดำนะคะ
หูดำ
ดูคลิปจบแล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ